สวัสดีจ้าพี่น้อง ย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์มาแล้วเด้อจ้ะ วันนี้มาใครนี่มาคุณปู่เหมือนเดิมจ้ะ คุณปู่เก็บผลไม้ป่าเหมือนเดิม ย่าดาวมาหาเก็บมันปูนอร์เวย์จ้ะ มา ไป มาลุ้นกับย่าดาวหนึ่งจ้ะ เข้ามาลุ้นกับย่าดาวว่าเก็บมันปูจะได้หลายไหมวันนี้ เราขับรถมาชั่วโมงกว่าจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมา โอ้ย เห็ดเหี่ยวจ้ะล่ะ เห็ดเหี่ยวจ้ะ เห็ดมันปูนอร์เวย์ด้วยจ้ะ มาเด้อ โอ้ย เหี่ยว นี่ก็เอาจ้ะ นี่ต่อก็เอามาแล้วเนาะ ดอกแห้งๆ พี่น้องเอ้ย เป็นคักให้แน่ มันปู พี่น้องดูลูกผลไม้ป่าจ้ะ หลายหลาย นี่จ้ะ เต็มเลย ย่าไม่ได้เก็บค่ะ ให้คุณปู่เก็บจ้ะ โอ้ย สองดอกเนาะ นี่จ้ะ เราก็เดินลงมาตีนเขา ก็พอได้เล่นนะตรงนี้ คือดอกไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ตรงนี้ มาอย่างไกลพี่น้องเลยวันนี้ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย คู่แฝดถึง เห็ดปวกเห็ดโคนดอกหนึ่งจ้ะ เอาคือเก่า คือมาสุกคักแต่น้องเอ้ย คนหลายนี่ <laughs> คนหลายที่เราว่าหนีหนาว หายากเนาะจ้ะเนาะ แล้วเก้งกวางเดินอยู่จ้ะ จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ มาตักผลไม้ ลงมาไม่เห็นเห็ด มาตักผลไม้ก็เลยมาเจอเห็ดนี่จ้ะ เก็บเห็ดต่อเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เก็บเห็ดต่อเลยจ้ะ ย่าดาวก็ตักผลไม้เห็นตะกร้า นี่ผลไม้ที่ย่าดาวตักได้จ้ะ นี่ลูกผลไม้บัวบับ แบล็คเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง หาเห็ดไม่ได้ก็เลย ตักบัวมาช่วยปู่ ก็เตรียมของมา อุปกรณ์มาแล้วนี่ ใส่นี่ตักจ้ะ ก็เลยมาเห็นเห็ดนี่ ก็เลยเก็บเห็ดสักก่อนนะจ๊ะนะ มาจ้ะ ใครมาช่วยย่าดาวเก็บเห็ดที่นี่ เก็บเห็ดสักก่อน ตั้งใจมาหาเห็ดจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ แดดคือเก่า เก้งกวางมันหลาย แล้วก็เลี้ยงสัตว์เนาะตัว นี่คือเก่าจ้ะ แต่ว่าป่าแห้งแห้งปีนี้ เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ นี่ก็กองมาไว้ เก็บมาจากทางอื่นดอก มากองไว้จ้ะ นี่ก็ไว้ได้ลืม แต่ย่าดาวขี้ลืมนี่อีกจ้ะ ก็จะมีได้เห็ดซะแล้วนะพี่น้องเนาะ อันตุงๆ นี่ใช่ไหมเนาะพี่น้องว่าไหม นี่ไม่ใช่จ้ะ ย่าเห็นแป๊บๆ ตรงนี้ ผลไม้ป่าพี่น้องที่นี่ เก็บผลไม้ป่าก็ต้องระวังด้วยจ้ะ เพราะมีเก้งมีกวางเนาะ อันนี้ก็เราตักมันน้อยจ้ะ ไม่ได้เยอะดอก แต่ก็ได้เยอะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เต็มแล้วจ้ะ ไปเทใส่ถุง แม่ตอนใส่ถุงไม่ได้ให้ดูด้วยจ้ะเด้อ จ้ะ เห็ดไอ้หน่อยไอ้นิดกำลังขึ้นกระแตกละ เก้งกวางแกะกินได้จ้ะ แย่งกันกิน <laughs> เก้งกวางดึงแกะดึง แพะเขาดึงก็สวนกันฟาร์มกันนะจ๊ะเนาะ น้อยๆ จ้ะ โอ้ รอยแกะเหยียบไป แต่ดอกนี้ก็เอาดีเนาะจ้ะเนาะ ดอกน้อยมันจ้ะ รอยแพะรอยแกะเหยียบไป จ้ะ รอยแพะรอยแกะ จ้ะ ดอกน้อยๆ รอยแพะแล้วแกะมาแกะเลย <laughs> หาตามก้นแพะแกะจ้ะ เห็ดไม่ทันขึ้น มาก่อน ปู่จากมาเร็วโพด แพะแกะกินเห็ดจ้ะพี่น้อง นี่ มานี่จ้ะ นี่ แล้วเขากินนี่ นี่เขาจ่งไว้ นี่จ้ะ นี่ แต่พอเขาลองไหม เขาหวงเห็ด นี่ก็ทั้งค่ำเลยจ้ะ พวกย่าไม่ได้เห็ดเลย นี่จ้ะ แล้วก็กินไปก็แต่ไป เขาแกะ เขาแกะ กิน เขี่ยกิน ดุดกิน เรามากวนก็มาแย่งอาหารเขา เขาเลยเครียด <laughs> เขาร้องฟ้องเจ้าของเขาอยู่ จะไปต่อจ้ะ จ้ะ เขากำลังหากิน ย่ากระดามาแย่งเขา เขาเลยร้อง ก็อยากกิน คนก็อยากกินคือกันเนาะ คนก็อยากกินคือกันเนาะจ้ะเนาะ ไม่ใช่แต่แพะแต่แกะเนาะ แบ่งกันกินเถอะเนาะ ปู่ยืนเฉาเฝ้าจะดูแกะ แกะมันกระตุง แล้วก็มีลูกอ่อน แล้วแบบนี้กิน โอ้ ดูเขาเลย เขาเหยียบไปจ้ะพี่น้อง แพะแกะจ้ะ แพะแกะกินก่อนเรา เราก็เก็บไป เราก็ได้อยู่ นี่จ้ะ เอาตีก่อนก็ได้เนาะ ให้พี่น้องดูได้ นี่เขากำลังจะกิน ย่าดาวมาก่อน <laughs> แย่งแพะแย่งแกะกินเนาะจ้ะเนาะ แตก มันก็เหยียบ ดอกน้อยเอาไว้ก่อนจ้ะ เอาแต่แกพอเอาได้ นี่จ้ะ อีกหมู่หนึ่งจ้ะ เราก็กินไปเหลือนี่ ก็กินเหลือ มันเป็นมันจ้ะ เอาเจ้าเท้าย่าดาวก่อนจ้ะ เขากินก็เหลือไปให้อยู่ เอ้า เอ้ย ปิดฝา ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย มาแย่งเขากิน เขาก็เลยมาตามมาก้นเลยพี่น้อง เป็นตาย้านเนาะ ผู้บกดูแลเห็นก่อน นี่จ้ะ มาแย่งของเขากินเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มาแย่งเขากิน เจ้าของถิ่นไปละ ย่าดาวเก็บตั้งนี้ที่นี่ เฮ้ยเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะแพะจะแกะกิน ย่าดาวก็เก็บจ้ะ นี่แล้วก็กินไป อันเป็นนั่นก็มี แล้วก็ตัดกินหัวไป ย่าดาวก็ไม่ได้ อันไหนเขาเหลือก็ย่าดาวก็ได้อยู่ แล้วก็ขออย่าอยู่จ้ะ เขากัดไป อือหือ อยู่ไหนลูก โอ้ย แพะเดี๋ยวเก็บมาดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย อุ๊ย แตก แล้วแพะแกะยังแตกเลย เอาสักขา เอาสักดอกเถอะ ขาไว้ให้เขา
นี่แหละจ้ะ ที่เราหามาได้ แต่ตอนก็แม่ถ่ายให้พี่น้องดูหมดเด้อจ้ะ เพราะว่าหนีแพะหนีแกะ นั่งหายเหนื่อยกันกันในรถกัน นั่งคุณปู่ก็เลยตัดขาเห็ดให้เนี่ยจ้ะ นี่จ้า ได้วันเห็ดไปทางไกลได้นี่ล่ะจ้าพี่น้อง อันที่แม่ถ่ายตอนถ่ายนั่นกับอันที่ว่าได้ตอนหนีแพะหนีแกะนั่นก็ ได้เห็ดดอกงามๆแบบนี้ก็ไม่ได้พี่น้องดูเด้อจ้ะ เพราะว่าแย่งแพะแย่งแกะนะจ้ะ แย่งแกะเก็บ ก็เลยได้อันนี้จ้ะ ก็ยังดีเนาะ นี่พี่น้อง ถูกใจไหมจ้า ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าดาวจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า ย่าดาวก็อีทำเห็ด ขาเห็ดต่อ คุณปู่ตัดมาแล้ว แต่มันก็ยังไม่เรียบร้อยดีจ้ะ ย่าก็จะมาทำแต่งความสะอาดเพื่อจะได้ส่งออกจ้ะ เนาะ งามเนาะ จ้ะ ตอนนี้ย่าดาวก็มาถึงบ้าน ลืมบอกเนาะ ปู่กับย่าก็มาถึงบ้านแล้วตอนนี้ นี่ประมาณนี้จ้ะ สวยไหมจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า